ถามว่าที่เขาเรียกกันว่าท้าว กุเวละก็เรียกหรือท้าวเวสสวรรณหรือเวสสุวรรณเนี่ย มีเรื่องเล่าว่าเมื่อพุทธเจ้ายังไม่อุบัติเกิดขึ้นเนี่ย ท่านเนี่ยเป็นพราหมณ์ชื่อกุเวระ เป็นพราหมณ์นะ ก็สร้างโรงหีบอ้อยประกอบไปด้วยเครื่องยนต์7เครื่อง แล้วกุเวระพราหมณ์เนี่ยก็ได้ผลกำไรเกิดขึ้นในโรงเครื่องยนต์แห่งหนึ่ง แก่มหาชนก็หมายความว่าเมื่อมีโรงหีบอ้อยอยู่ประมาณ7โรงเนี่ย ทำมาค้าขาย6โรงอีก6โรงนึงเนี่ยหีบอ้อยมาเพื่อแจกชาวบ้าน เจริญกุศล กุเวรพราหมณ์ท่านเนี้ย แล้วการกระทำบุญนั้นน่ะได้ผลกำไรมาก็ทำบุญ จากโรงที่เหลือกุเวรพราหมณ์เนี่ยเลื่อมใสด้วยการทำบุญเนี่ย ก็ถือว่าผลกำไรก็ทำบุญไปเรื่อยๆๆตลอด 20,000 ปีเหมือนกัน ต่อมาก็ถึงแก่กรรม ก็ไปเกิดเป็นเทพบุตร อยู่ในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาชื่อว่ากุเวระ แล้วต่อมาเนี่ย พระเจ้าแผ่นดินคือ ท้าวกุเวระองค์ที่ปกครองเนี่ย หมดบุญท่านก็เลยขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณแทน ก็ปกครองพระราชธานีชื่อว่าวิสานะ นี่คือสมัยที่พระพุทธเจ้ายังไม่อุบัติเกิดขึ้นเนาะ ต่อมา ยุคที่พระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้น สรุปก็คือท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมีโอกาสมาฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า แล้วต่อมาก็เลยได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน ที่จริงบรรลุกันทั้ง4ท่านนะ ทั้งท้าว วิรูปักษ์ท้าวทศรถท้าววิรุณหกะ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณ บางแห่งก็บอกท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านมีเป็นผู้ปกครองในบรรดา เทวดาเหล่าไอ้ กลุ่มกันในเรื่องของบรรดาท้าวจาตุมหาราชทั้งสี่ด้วย แต่ต่อมาท่านได้เป็นพระโสดาบันดังได้กล่าวแล้ว เมื่อเป็นพระโสดาบันทีนี้เราจะเห็นชัดนะว่า ถ้าไปบางวัดบางแห่ง จะเห็น ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยไม่ได้ถือกระบอง แต่ถือคัมภีร์ถือใบลาน แล้วก็มีชนวนใบลานด้วยแล้วก็ถือที่จานใบลานด้วย มีรูปอย่างนี้ก็มีบางวัด บางคนก็บอกว่าเนี่ยถ้าใครไปขอพรแล้วโหจะโชคลาภจะได้ดีจะมีโชคมีลาภ จริงๆไม่รู้ความเป็นมา คือทุกวัน8ค่ำ หรือ15ค่ำ ที่จริงบางแห่งบอกว่า8ค่ำทุก8ค่ำกึ่งเดือนเนี่ย ท้าวจาตุมาท้าวเวสสุวรรณจะมาตรวจโลกมนุษย์ ก็คือจะมาดูว่ามนุษย์ท่านใดสมาทานอุโบสถศีลไหม เวลาสมาทานอุโบสถศีลเวลาไปประชุมเทวสภาก็คือเขามีสภานะเหมือนสภาผู้แทนราษฎร ท่านเป็นหนึ่งในบรรดาท้าวจตุโลกบาลเนี่ยท่านก็ไปประชุม ก็รายงานกับเทวดาโดยเฉพาะรายงานท้าวสักกะเป็นต้นว่าตอนนี้มนุษย์ รักษาศีล ฟังธรรมกันมากน้อยเพียงไรเป็นต้น ถ้าบอกรักษาศีลฟังธรรมกันมากบรรดาเทพเทวดาเหล่านั้นก็โมทนาสาธุว่าต่อไปสวรรค์เราก็จะเต็มไปด้วย ผู้มีบุญทั้งหลายมาเกิดแต่ถ้าบอกว่าช่วงใดสมัยใดยุคใดเนี่ยคนฆ่าสัตว์ลักทรัพย์กันเยอะไม่รักษาศีลไม่ประพฤติธรรมกันเนี่ยก็จะไปรายงานบอก เมื่อไปรายงานบอก บรรดาเทพเทวดาทั้งหลายก็พากันน่าเศร้าบอกโอ้สวรรค์เราคงว่างเนี่ยประชากรคงลดอย่างนี้เป็นต้น นี่เป็นไปลักษณะนี้นี่อย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ในกรณีที่ ถ้าเรามองดูในด้านของพวกยมบาล หรือยมราชหรือนายเนียบาลทั้งหลาย บางคนฝันไปก็จะไปเจอการบันทึกว่าท่านผู้ใดไปทำอะไรมาทำอะไรมาเป็นต้นเหล่านี้ ไอ้ตรงนี้อันนี้เป็นสันนิษฐานนะถ้าอย่างเงี้ย ถ้าสันนิษฐานก็ว่าเมื่อท่านดูแลกลุ่มกับนายยมบาลด้วยแล้วเนี่ยก็จะต้องมี ลักษณะที่จะต้องมีชื่อหรือกรณีคนทำบาปทั้งหลายระหว่างทำกรรมที่มีความระหว่างบุญกับบาปเนี่ยก้ำกึ่งกันบุคคลเหล่านี้จะต้องผ่านสัมภาษณ์ ผ่านการตรวจสอบ ถ้าไปสอบไม่ผ่านสัมภาษณ์ไม่ผ่านจะกลายเป็นสัตว์นรกอยู่แล้วก็จะถูกผลักลงอบายภูมิไปแต่ถ้าสอบผ่านก็จะตายจากสัตว์นรกนั้นขึ้นสู่สุคติภูมิ